คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนเช็คนะครับOPPO A53 นะครับ ในอาการนะครับเสียงกริ่งด้านล่างไม่ดังนะครับ แต่ว่าจริงๆมันหลักการมันใช้ด้วยกันได้หมดแหละนะครับ โดยเราจะใช้ความรู้พื้นฐานอย่างเดียวเลยนะครับ เกี่ยวกับการใช้มิเตอร์ของเราเนี่ยเป็นการตรวจเช็คนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ step แรกพอเรารื้อเครื่องออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราเช็คที่ตัวลำโพงมันก่อนนะครับ ตัวลำโพงมันก่อนเราจะสังเกตเห็นว่าที่ลำโพงมันเป็นไง มี contact นะครับ มี contact แล้วก็ไปเชื่อมกับสายแพที่บอร์ดนะครับ แล้วก็ไปผ่านแผงชาร์จนะครับ contact มันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เราปรับมิเตอร์ของเรานะครับ ไปที่ย่านวัดไดโอดเลย เพราะเราจะใช้ย่านวัดไดโอดย่านเดียวเลยในการตรวจเช็คนะครับ โครงสร้างของไอ้ตัวลำโพงนะครับ หรือไอ้ตัวกระดิ่งเนี่ยนะครับข้างในมันก็เป็นลำโพงก็เป็นขดลวดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ลำโพงไม่ขาดเวลาเราตั้งย่านวัดไดโอดแล้ววัดเข้าไปเนี่ยนะครับ ถ้าลำโพงของเราดีเนี่ยนะครับ มิเตอร์ของเราจะต้องขึ้น 0.00 นะครับ ถ้าลำโพงไม่ขาดนะครับ ก็คือ จะต้องขึ้น 0.00 ผมลองวัดแล้ว ตอนนี้ก็ขึ้น 0.00 แสดงว่าเป็นไง ลำโพงเราไม่เสียนะครับ ลำโพงเราไม่เสีย พอลำโพงเราไม่เสียเราก็ไป step ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเช็คที่บอร์ดก่อน เช็คที่บอร์ดต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้โปรแกรม Borneo นะครับ เป็น guideline นะครับ ที่บอร์ดเนี่ยนะครับ วิธีเราจะเช็คเนี่ยนะครับ ในการแบบนี้นะครับ ให้เราประกอบสายแพไว้เลยนะครับ ประกอบสายแพไว้นะครับ ไม่ต้องจ่ายไฟเข้าบอร์ด หรือเอาขั้วแบตออกนะครับ เพราะว่ามิเตอร์บางคนเนี่ยมันมีความ มันไม่มีระบบป้องกัน เดี๋ยวไปพลาดจี้ตรงที่มันมีไฟเนี่ยมิเตอร์เราจะเพี้ยนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเช็คงานอื่นเพี้ยนอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรู้จักวิธีใช้ให้ถูกต้อง มิเตอร์เป็นรุ่นอะไรก็ได้นะครับ ขอให้มัน มีย่านวัดไดโอดอะไรเงี้ยนะครับ แต่เราต้องใช้เป็นนะครับ มาเข้าเรื่องของเรานะครับ เราก็ประกอบสายแพใส่แผงชาร์จอะไรให้เรียบร้อยนะครับ หามุมที่จะวัดให้เรียบร้อย เราก็มาไล่ลายนะครับ ไล่ลายนะครับ ในแผงชาร์จก็จะมีนะครับ จะเห็นว่าเป็นลายสีเขียวกับลายสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็น speaker out นะครับ M แล้วก็ speaker out P นะครับ เราก็จะใช้วิธีการวัดไดโอดเหมือนเดิม แต่คราวนี้เราจะวัดแบบเทียบกาวนะครับ เทียบกาวนะครับ เทียบกาว ก็จะวัดเข้าไปที่ contact สีเหลืองกับสีเขียวนี้นะครับ เทียบกาว step แรกอาจจะใช้สายสีแดงจี้กาวก่อนนะครับ แล้วก็เอาสายสีดำมาจี้วัดนะครับ พอวัดได้หนึ่งครั้งแล้วเนี่ยเราก็สลับสายเอาดำไปจี้กาวบ้างนะครับดำไปจี้กาวแล้วก็ เอาสายแดงมาวัดนะครับ ตามหลักการนะครับ ถ้าเอาแดงจี้กาวก่อนก็จะต้องได้ค่าต่ำนะครับ ค่าต่ำ step ต่อไปก็จะได้ค่าสูง เพราะฉะนั้น บอร์ดนี้ผมวัดแล้วนะครับลายสีเหลืองนะครับได้ ประมาณ 0.5 นะครับพอสลับสายได้ OL นะครับ ส่วนลายสีเขียวนะครับ วัดได้ OL นะครับแล้วก็ OL นะครับแค่นี้เราก็รู้แล้วพอรู้แล้วว่า ลายที่มันมีปัญหาเนี่ยคือลายสีเขียวนะครับและเดี๋ยวเราไปเช็ค step ต่อไปนะครับว่าข้างบนเนี่ยมัน OL เหมือนกันหรือเปล่านะครับเราก็จะ ตามขึ้นไปวัดนะครับข้างบนนะครับมันก็จะมีโปรแกรมนี้ก็จะมีลายให้เราดูนะครับ ตามขึ้นไปวัดข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลายนี้นะครับก็จะเป็นลายสีเขียวสีเหลืองเหมือนเดิมนะครับ ลายสีเขียวสีเหลืองเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะ วัดเข้าไปนะครับพยายามวัดไอ้จุดที่มันเป็นปลายทางเลยนะครับเราจะได้ไม่สับสนนะครับก็จะเป็นจุดนี้นะครับกับจุดนี้ จุดนี้กับจุดนี้นะครับก็ทำเหมือนเดิมเหมือนกับวัดข้างล่างครับ ก็ เอาแดงจี้กาวก่อนนะครับเราก็วัดลายสีเขียวนะครับลายสีเขียวนะครับสรุปว่าข้างบนเนี่ยครับลองวัดแล้วเนี่ยได้ 0.5 นะครับได้ 0.5 พอสลับสายได้ OL นะครับลายสีเหลืองก็เหมือนกันนะครับได้ 0.5 นะครับ สลับสายได้ OL นะครับแค่นี้เราก็พอรู้แล้วว่า ลายที่มันลงไปข้างล่างเนี่ยมันมีปัญหา แสดงว่าบอร์ดหลักเราเนี่ยไม่น่าจะเสียนะครับน่าจะเสียจากนะครับเพราะว่าตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ผมดูแล้วร่องรอยมันมีแบตบวมนะครับแบตอาจจะดัน connector ของ นะครับ connector ของไอ้สายแพเนี่ยร้าวนะครับผมก็ลองไปส่องดูก็เจอนะครับพอเจอก็ บัดกรีซ้ำนะครับบัดกรีซ้ำนะครับแล้วก็แนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนแบตนะครับ ลาย speaker out นะครับสีเขียวที่ข้างล่างเนี่ยก็กลับมามีค่านะครับลำโพงก็ดังปกตินะครับงั้นคลิปนี้ก็มีวิธีการง่ายๆเท่านี้นะครับทุกคนสามารถทำได้ถ้ารู้หลักการนะครับแล้วก็ ใช้มิเตอร์ได้อย่างถูกต้องครับสวัสดีครับ